มาถึงตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดรถไฟขอนแก่นนะครับ เป็นตลาดเปิดท้ายมาเจอพอดี เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาที่นี่ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบหนึ่งก่อน ยี่สิบบาทจะน่าจะมีร้านเบียร์ด้วยนะครับ มาคอยแปลขายของ เนี่ยน่าจะเพิ่งเปิดนะเนี่ย เปิดตอนรับหน้าหนาว อ้าวว่าแล้วเบียร์สิง
เขาโมโห
เดี๋ยวเดินดูตลาดก่อนแล้วค่อยมานั่งบาร์เบียร์
เป็นเมียเจ้า
ตะลี
ความตั้งใจ ย้อนความลำบากเข้าตามันแข็งลายจากเสียจากใดพอได้เบิ่งหน้าอยู่ เอายายแล้วต่อ
เสื้อผ้ามือสอง ที่ที่ผมใส่อยู่นี่ก็มือสองนะครับเสื้อกันหนาวมือสอง
จากน้องสาวนาค่ะตุ๊กตาแดงนะคะพี่ดาวน้อยเสียงใสดอกฝ้ายเวียงวิเศษนะคะจากน้องแดนนะคะเครื่องเสียง
นี่รองเท้านี่ก็มือสอง
มิวสิก
อ๋อมือหนึ่ง
เสียงคนลือกันแล้วเต่าว่าน้องเป็นเมียเต่าพวกตาบารังกันแล้วแต่เต่าเขานี่มีตะตังเขาโมโหเอียงก็บ้ากันเศร้าไป
ราคาร้อยหนึ่งโอ้ เสื้อผ้าเกาหลีนะ
หันมาฟังตัวฉันที่ได้
พูดมีแต่เสียงเพลงเข้ามาก็ไม่ค่อยได้ยินนะฮะ
ที่จะเป็นเมียเจ้ามาในความตั้งใจ
ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์ไหมถ้าเอาวิดีโอ
อย่างความลำบากเข้าตามันแข็งลายจากเสียงจากใดพ่อไม่เงิน
YouTube ลงโอ้นี่ใหญ่ก็ มีการจ่ายเงินสามารถ ใช้ระบบสแกนเขาเรียกว่าจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code มันจะเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติ
นะคะนั่งได้เด้อนะคะสำหรับเก้าอี้นะคะ
เป็นประเทศไทยเป็นประเทศที่ ใช้มากเป็นอันดับต้นๆของโลก
กินแต่มาโฮมฟังเพลงหมอลำกันแล้วกัน
เขาเรียกว่าเป็นระบบพร้อมเพย์นะครับ
สันตาจ้ายายลำว่าสั่นมาเอายายแหลมมามาหนึ่ง
มีแต่คนขาย เดี๋ยวคนซื้อเขายังไม่มา
ยายจ้า
อืมมีไข่หมึก ลาบเป็ด ถ้าขอนแก่นก็น่าจะเป็นหมอลำวงเสียงอีสาน แม่นกน้อยอุไรพร เนี่ยเพลงนี้กำลังฮิตเลยครับจริงๆเพลงเพลงเก่าเพลงยายแลมเป็นเพลงเก่าของวงคันไถ สมัยผมเป็นเด็กก็ผ่านมาก็สามสิบกว่าปีเกือบโอ้เกือบสี่สิบปีแล้วมั้งเนี่ย ทุกวันนี้ผมก็ห้าสิบสี่แล้ว นี่ครับ เป็นตลาดนัดอยู่หน้าสถานีรถไฟขอนแก่นที่มองเห็นธงชาตินะครับคือสถานีรถไฟขอนแก่น วันนี้ก็หนาวหนาวคนก็ใส่เสื้อกันหนาวมาเล่น เปิดวันอาทิตย์ก็จะมีคนมากินเบียร์เลยวะเนี่ย เบียร์ในประเทศไทยก็จะมีถ้าเป็นเบียร์หลักๆก็จะมีบริษัทเบียร์สิงห์เบียร์ช้าง ถ้าเป็นของไทยนะจะมีเบียร์สิงห์เบียร์ช้างเป็นคนละค่าย เบียร์สิงห์ก็ค่ายบุญรอด เบียร์ช้างก็ค่าย ไทยเบฟ แต่โดยส่วนตัวผมชอบ เบียร์สิงห์บางทีก็กิน ดื่มไฮเนเก้นไฮเนเก้นน่าจะมาจากชื่อก็จะบอกว่าจากเยอรมันนะฮะ แต่ไทยซื้อแบรนด์มาผลิต บริษัทไทยอมฤต ลูกชิ้นเจเจหนึ่งบาท ปลาระเบิด อืมโอ้ดู ดูพ่อค้าขายไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยซื้อ <laughs> มีแต่คนขาย ยังไม่ถึงเวลาคนมาซื้อ ซื้อไปกินกับเบียร์ <coughs> อืม โอ้นี่ที่โซนไส้กรอกโซนลูกชิ้น นี่มาจากใต้ จะพอค่าเช่าไหมเนี่ย เอาแก้วนึง
แตงโมนะคะ
จ้ะ อันนี้เปิดดนละบ่เนี่ยตลาดเขาเปิดดนละบ่
เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกค่ะ
โอ้มาเจอพอดี
มีทุกวันจันทร์นะคะ
อ๋อมีเฉพาะวันจันทร์ กินสดชื่นก่อนเด้อ ดูแม่ค้าสวยไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะไปลง YouTube ตอนนี้ก็ผู้ติดตามใกล้จะถึงพันละ ทำมากี่ปีแล้วผู้ติดตามยังไม่ถึงพันเลย มาเจอตลาดเปิดวันแรกเลย ประเดิมด้วยแตงโมปั่น แต่แม่ค้าไม่พูดอีสานเลย อ่ะแม่ค้าไม่ได้อยู่ขอนแก่นบ่ ไม่ใช่คนขอนแก่นบ่
สั่งได้นะจ๊ะ
อันนี้เขาคิดล็อกเท่าไหร่ต่อวัน
เอ่อ เขาให้ขายฟรีไปก่อนค่ะสามนัด
สามนัด
ลองขายดู
อ๋อ ดูนก โอเคครับ
รออยู่ด้านหน้าเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้หน้าตาให้เลยกินกาแฟ อันนี้ ตลาดเปิดวันแรก มีบาร์เบียร์ลีโอไม่มีใครมานั่งหรอก ขายฟรีสาม <coughs> ตลาดนี้มีเฉพาะวันจันทร์ให้ขายฟรีไปสามวัน ดูเต้น เต้นเหมือนจะไม่เหนื่อย อ๋อแขกที่มาประเดิมก็เป็นฝรั่ง เอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ดูคน เนี่ยสมัยก่อนเขาเรียกว่า เต้นกินรำกินแต่ยุคนี้เขาเรียกว่าแดนเซอร์ โยมีนกมาด้วย ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ถ้าชอบวิดีโอก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ ดูนักร้องดูแดนเซอร์ไปก่อน